เบสเคลื่อนไหวแล้วหลังมีข่าวคืนดีตงตง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล หลังเพจดังที่ชื่อมนุษย์ตุ๊ด ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสุดท้าย he ก็ไปขอโทษชีแล้วจ้าจะคืนดีกันไหมพวกเราเกมหอนท่ามกลางโซเชียลเข้ามาเดาต่างๆนานาว่าเป็นคู่ไหนกันแน่และเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกพูดถึงสำหรับเบสรักวนีแม้ตรงคงที่ทั้งคู่เพิ่งเลิกรากันไปเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้าสมรักคำสิงพ่อของสาวเบสยังออกมาแฉจัดหนักชุดใหญ่ว่าสาเหตุที่เลิกรากันเกิดจากพฤติกรรมฝ่ายชายโดยเฉพาะเรื่องความเจ้าชู้จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล ล่าสุดสมรักคำสิงพ่อของเบสได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวพร้อมกับระบุว่าก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เพราะยังไม่เห็นข่าวและยังไม่ได้คุยกับลูกสาวเรื่องนี้แต่คิดว่าไม่น่ามี และเมื่อเข้าไปส่องไอจีของทางด้านสาวเบสรักวนีหลังมีข่าวลือคืนดีกับตงตงก็พบว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรจะมีแต่ก็โพสต์สตอรี่คลิปของหนุ่มคิวเทเอปป้ายูทูบเบอร์ชื่อดังเท่านั้น ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงข่าวแต่อย่างใด